จากไหนจังใส่กล่องมาดึงตึงต่างนะคะ ครับเสียงแคน แม่นว่าคุณนายทุกทุกท่านทุกทุกท่านผู้มีเกียรติสูงสุดผู้ที่ถือของพุทธ ของพุทธศาสนาองค์ลำธรรมของท่านสอนคนภายนอกบอกว่าจุงจองขึ้น จ้างขึ้นกับเมืองฟ้าสู่สวรรค์อย่างหนึ่งนั่นอย่างหนึ่งนั่นกะสีแปลงแปลงหลากอละหันตามากกบินบนเมืองฟ้า เมืองฟ้าโมคลาเข้านั้น เข้านั้นเอาหอเหินเดินเมฆอุพิเศษบอกให้ผู้ใดเป็นงานเห็นพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่ก็บ่เป็นเรื่องเล่นเล่น เล่นเล่นเข้ามาศาสนาพุทธที่เป็นการสูงสุดสูงสุดจนหิงเมืองเมียนบานต่ำนั่นเรื่องก็มีมาหลายหลากหากสิเว้ากวงกวง กวงกวงก็กลัวยานบ่เห็นฉันสีเน้นเขาในบ่อนพวงตับจังสิหวันเห็นทางว่าพ่อฟังใดในธรรมนี้อาจารย์มีบอกเราในธรรมนี้อาจารย์มีบอกเราคนถือพระเจ้า พระเจ้าก็เปลี่ยนแก้วหน่วยสามบ่ได้ขับขยอใส่เกศาภาวนาเป็นหลักความเพียรแรงเศร้าตอนได้เขาก็ถือเอาเริ่มแรกแยกก็เป็นขอคอ ขอขอก็มีหนึ่งต่อไปพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่ศาสนานั้นใด นั่นได้ก็มาจากลังกาโตเขามาพ่อสอบกันหนึ่งสองสามห้าอรหันตาเจ้า ตาเจ้ากระทรงการล่ำเลิศประเสริฐสุดสัวสิ้นเทียมใดบอกของซื้อนั่นกองลอยเด่นทรงสินพระมหินเทระซื้อเดิมนำเขากกกองเงาแสดงธรรมผู้สั่งยับเข้ามาสู่แคนเด่นไตไฟเฮาทำพระเจ้าทำพระเจ้าแยกแบ่งเป็นบักทำพระเจ้าแยกแบ่งเป็นบักไผก็มองเห็นคักว่าของคุณคำจังแนะนำเอาขึ้นเนื้อหัวเก้ากระหม่อมเก้ากระหม่อมยังมาเป็นมิงบาน มิงบานประจานเข่าไฟผีละวางนี่ไทยอยู่เป็นสุขภาวะศีลทำทานเลื่อมบังกล้วยกลุ่มภูมิใจด้วยของทำเป็นใหญ่พวกจังไรบ่ได้มาลำหลวงเกินจังได้เอิญน้ำศาสนามาเป็นคาถามงคลบอนเฮาเรียนพอมีหลายของผู้จ้าไปบ่เบิดง่ายอธิบายบ่ท่วนมวนเบาบ่กองพวกพี่น้องพวกพี่น้องเหินห่างทางไผไผกระถือของผุดความเพียรสินแก้วแนวนำสั่นพระโคดมเท่าสัวแต่พระเจ้าอยู่หัวอยู่หัวเพิ่นก็ยังกาใบพระไตรแก้วหน่วยสามอุดหนุนคำสังกะสงน้อยใหญ่จังว่าไทยก้าวหน้า ก้าวหน้าก็แข็งใดต่อมาในตอนหนึ่งยังไม่เจ้ายอดฟ้า ยอดฟ้าผู้ลือสามงกุฎถือเอาธรรมมาหยุด มาหยุดกับไฟมอนมาใส่ความมีในสองก้าพิษกันแต่ย่ำบวชสวดกับพิษนิดน้อยนี่ไก่เบาว่าผู้ทั้งทำมาหยุดทำมาหยุดละมุดดังมุดดังมุดดังละพิษแบกคำศัพท์กับอาหารฉันรวมใส่กันฉันเข่าพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่สันแต่เพียลาเศร้าลาเศร้าเอกกะว่าแม่นบ่ลำบากยากแค้น ยากแค้นกับของเกี่ยวเครื่องฉันฉันเขาฉันฉันเขามือละทอกำปั้นกำปั้นละตั้งต่อสมาธิละให้หมดความหลงสู่อันวันนี้บ่ยินดียินลาย ยินลายจิตใจบ่ไว้วันกำมิฐานกาเอิญดงดาวที่นอนบ่เดือดร้อนแล้วแต่ฟุ้งคำแสวงธรรมนำผลเมตตาสัตว์เสือเพื่อให้ไปถึงม่อง ถึงหม่องมีพนังเป็นสีส่วนนิกายไฟนี่กุฏิสั่งยังปีแพ้บ้านนั้นแพ้บ้านนี้แจกจ่ายย้ายซองของนิกายคันธาพัฒนามากวงมีกุฏินอนเฝ้า นอนเฝ้าคอยเอาเข่ากองเฝ้ากองของนิกายแตกมั่งสั่งขึ้นสู่ทางเพราะต่างคนกะเด้อต่างสั่งต่างกะบาไผทีต่างกะติเตียนกันเกิดความคมเขียนความหนักแน่นสองเฮาสองไฟธรรมยุทธนิกาย นิกายกับแม่นของพระเจ้าก็เดินเข้าเก่าเฮาไว้พระเจ้าก็ยังว่าอาลหังยังเป็นคำเดียวกันกับ